ห้า อันดับกองหลังออฟสไตล์ที่ใช้งานได้โคตรโหดโคตรดีใน eFootball อันดับที่ ห้า นะครับก็เป็นทางด้านของโทโมยาสุนะครับตอนนี้ครับก็เป็นกองหลังที่มีลูกกลางอากาศที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับมีความเร็วนะครับแล้วก็มีเกมรับที่ค่อนข้างเหนียวแน่นมากๆเลยนะสำหรับโทมิยาสุนะ อันดับที่สี่นะครับก็เป็นทางด้านของบิกินี่นะผมบอกเลยว่าเป็นกองหลังนะครับที่มีค่าพลังสวยมากๆครับมีความเร็วสูงนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งครับลูกอากาศก็พอจะได้มีเกมรับที่เหนียวแน่นมากๆนะครับแต่ว่ารูปร่างอาจจะเล็กไปหน่อยนะสำหรับเบโกมี่นะ อันดับที่สามนะครับก็เป็นทางด้านของตูรามนะผมบอกเลยว่าตูรามนี่ดีทุกอย่างนะครับมีความเร็วความแข็งแกร่งลูกอากาศพอใช้ได้ครับแล้วก็มีเกมรับที่เหนียวแน่นแต่ว่ามีข้อเสียอยู่อย่างเดียวก็คือรูปร่างเขาอาจจะเล็กไปนิดนึงนะสำหรับตูรามนะ อันดับที่สองนะครับก็เป็นทางด้านของเปาโลมาลดินี่นะผมบอกเลยว่าชื่อนี้ไม่มีเสียนะครับเป็นกองหลังที่โคตรโหดโคตรเถื่อนเลยนะมีเกมรับโคตรดีมีความเร็วความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ลูกกลางอากาศโคตรดีนะถือว่าเป็นกองหลังที่มีความครบเครื่องมากๆเลยนะสำหรับเปาโลมาลดินี่นะโอเคสำหรับใครนะที่สนใจจะซื้อหรือว่าจะขายนะครับ ไอ ดี เกมเปนะครับก็สามารถทักไปที่เพจจิมมี่ฟุตบอลได้เลยนะครับ และอันดับที่หนึ่งนะครับก็ยังเป็นทางด้านของอาเราโคเหมือนเดิมนะครับโอ้โหมันโหดมันบั๊กมันเกินมันโอเวอร์มาตั้งแต่ภาคก่อนๆแล้วจนภาคปัจจุบันแม่งมันยังโหดมันยังโกงเหมือนเดิมเลยนะสำหรับอาเราโคนะครับก็เป็นกองหลังนะครับที่มีความเร็วสูงนะครับมีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีลูกกลางอากาศที่โคตรดีเกมรับก็โคตรดีอีกโอ้โหถือว่าเป็นกองหลังที่โหดมากๆเลยนะสำหรับอาเราโคนะผมก็ยกให้เป็นโนหนึ่งนะสำหรับกองหลังออฟสไตล์ที่โหดที่สุดใน eFootball เลยนะครับ